ว้า สาผู้ใดวะ โอ้เปลือกปากเป็นตะไลใช่วะ โอ้ น้ำใสดีเว้ย สิเป็ดกันนะ อ๋อพอดีเลย ซีดเบ็ดก่อน สิเงี้ยสิเงี้ย ปลาน้ำใสดีเว้ยน่าพูดเลยวะ โอ้ต้องใส่เหยื่อก่อน โอ้แก้วแก้วแก้ว จะได้ ปิ้งเสียบๆบ่แรงใส่ง่ายใส่แรงดีกันนะ โอ้
โอ้ย ย่างเลาะเมืองไฮ่เมืองนาก่อนนะ เขากำลังงามเลยว่ะ เอ้า นี่มึง ผู้ใดเรามานั่งซิดเบ็ดอยู่หันบัดนี้ มึงก่อนนะอยู่หน้าข่อยนี่
เฮ้ย
ข่อยปล่อยปลาไว้หมองนี้เด้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่สาข่อยได้นี่
จะปล่อยมึงนี่ตีปลา
นี่นี่ข่อยปล่อยลงหมองนี้เลยนี่นี่นี่
จะปล่อยมึงนี่แม่นบ่ บ่เป็นหยัง เอา ปล่อยไปซิดหมองอื่นก็ได้ โอ้ยปล่อยปลากับบ่บวกกันเนาะ เอา เอา ซิดหมองนี้ก็ได้